เราคัดมาแล้ว ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลขไมล์ไมล์แท้ไม่มีการกรอไมล์เล่มพรบมีครบนะครับได้รถมือสองญี่ปุ่นก็จริง ราคาคันนี้เท่าอัลติสแต่คุณได้รถผู้บริหาร ถ้าเป็นเบนซ์คือ S Class บี เอ็ม คือ Series เจ็ด แต่คุณได้ใบรับรองใบ cer นะครับ ส่งเป็นไฟล์เลย ยี่สิบ หน้าเป็น พี ดี เอฟ นะครับ ทางไลน์คุณลูกค้าได้เลยนะ จากบริษัทมาตรฐานแบบเดียวกับเบนซ์นะมา สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอิฐเพชรยนต์นะครับ อิฐเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับ รถมือสองเกรด A ของเพชรยนต์นะครับ วันนี้อิฐจะพามาดูเป็น Camry ครับ Camry เป็นผู้รถผู้บริหารนะครับ แล้วก็รถครอบครัวขนาดใหญ่ แต่ว่าปกติถ้าคุณซื้อ Camry ก็ล้านกว่าเนาะแต่ตอนนี้แค่ เจ็ดแสนกว่านะครับ ก็คุณสามารถเป็นเจ้าของ Camry แล้วเจ็ดแสนกว่าคุณได้เลยครับ ได้ประมาณ Altis ป้ายแดง เพราะฉะนั้นเพราะว่าอิฐมั่นใจแน่นอนเลยว่า คนจะซื้อรถมือสองจะเปรียบเทียบกับรถป้ายแดงเนาะแต่ขอบอกกันเลยนะว่า Altis หรือว่ารถแบบรุ่นกลางนะกับ Camry อ่ะฟังก์ชันการใช้งานต่างกันนะครับ เรามาดูทีละคันกันดีกว่าเนาะโอเคแคม Camry มือสองของเพชรยนต์เนี่ยนะครับ มีทั้งรุ่นน้ำมันและรุ่นไฮบริดฉะนั้นแบบว่าเอาที่คุณลูกค้าสบายใจเลยดีกว่า ผมจะพามาคันแรกเลยสีดำซึ่งเป็นสีคลาสสิกอยู่แล้ว แล้วก็สีที่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ แสนหนึ่ง คันนี้ครับผมกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็น Camry รุ่น สองจุดศูนย์ จี นะครับ ราคาคันนี้ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ แสนอ่าไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน บางคนเนี่ยเอาตรงๆ จะกังวลเรื่องไมล์แสนกว่า แต่จะบอกว่าจุดดีที่คุณลูกค้าไม่รู้เลยนะ คืออะไรรู้ป่ะ ไมล์เนี่ยเขาจะเช็คใหญ่ที่หนึ่งแสนถ้าคุณลูกค้าซื้อแบบ แปดหมื่น เก้าหมื่น ไปอ่ะ ตรงที่ระยะ หนึ่งแสนกิโลแล้วคุณลูกค้าเข้าสู่เนี่ยเช็คใหญ่เลยนะที่จะบอกว่าค่าใช้จ่ายเยอะเยอะที่สุดเลยในตั้งแต่ศูนย์ถึงแสนเนี่ยแสนเยอะสุดนะครับ เป็นเช็ครอบใหญ่ เพราะรถคันนี้ส่วนใหญ่รถของเรานะจะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เป็นรถที่หมดสัญญาเช่ามาจากองค์กร ข้อดีก็คือมีรถ spare สำรองใช้ไว้ตลอดเวลานะครับทำให้รถที่ใช้ไม่ได้แบบสมบุกสมบันที่สำคัญนะ มีเลขทะเบียนระวังรถอ่านดู <laughs> ที่สำคัญนะครับเราได้เอ่อเล่มอะไรเรามีครบ แต่ก่อนอื่นเลยดีกว่า เห็นไหมนะครับ ทั้งหมดเนี่ยของเพชรยนต์เนี่ยเราซื้อเงินสดนะห้าร้อยกว่าคัน เฉพาะสำนักงานใหญ่ที่สุวินทวงศ์สี่สิบหกเนี่ยมีสามร้อยกว่าคันแล้วนะครับ ทุกคันเราซื้อเงินสด แล้วทำไมต้องซื้อกับเพชรยนต์อีกจะบอกเลย เราคัดมาแล้ว ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลขไมล์ไมล์แท้ไม่มีการกรอไมล์เล่มพรบมีครบนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเห็นสติกเกอร์สีเหลืองไหมครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่เรียกว่า inspect แล้วตรวจแล้วจากไหนครับ เราใช้บริษัทคนกลางนะที่มีมาตรฐานคือบริษัทจิกนะครับ มาตรฐานอะไรมาตรฐาน ที ยู วี ของเยอรมนีอีจะบอกก่อนเลยว่าเยอรมนีนะ เรื่องวิศวกรรมอันดับหนึ่งของโลกเลย อิจบวิศวะนะอิจเรียนเมืองไทยสี่ปีถึงได้ปริญญาตรีแต่ถ้าไปเรียนวิศวะที่เยอรมันนะ สิบ ปี เห็นไหมครับว่าความเขี้ยวของเขาอะมันสูงที่สุด นอกจากนั้นแล้วอ่ะเยอรมนีเป็นประเทศที่ผลิตอะไรบ้าง Mercedes-Benz Porsche นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Volkswagen เห็นไหมครับ รถหรูๆทั้งนั้นเลย แล้วคันแล้วบริษัทนี้นะชิคเนี่ยเขาให้ใบรับรองกับรถ Mercedes-Benz ด้วย เพราะฉะนั้นคุณได้รถมือสองญี่ปุ่นก็จริง ราคาคันนี้เท่า Altis แต่คุณได้รถผู้บริหาร ถ้าเป็นเบนซ์คือ S-Class บี เอ็ม คือ Series เจ็ด แต่คุณได้ใบรับรองใบ cer นะครับ ส่งเป็นไฟล์เลย ยี่สิบ หน้าเป็น พี ดี เอฟ นะครับ ทางไลน์คุณลูกค้าได้เลยนะ จากบริษัทมาตรฐานแบบเดียวกับเบนซ์นะมาดูกันข้างในกันดีกว่าเนาะแน่นอนครับเอางี้อีจะเปิดข้างหลังก่อนเพราะอะไรรู้ป่ะ Camry เป็นรถผู้บริหารนะ ระดับ ซี อี โอ บริษัทอ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาเดินมานิดนึงนะครับ โอเค ข้างในนะ โอ้โถกว้างขวางคันนี้นะ ได้เบาะหนังนะครับปึ๊บเบาะหนังสีดำเดี๋ยวนั่งให้ดูดีกว่า โอ้โห นี่นะครับ สบายๆเลยนะ อันนี้มีที่วางแก้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยใหญ่มากๆเลย จะบอกว่าวาง iPad ก็ได้ วางแล็ปท็อปเนาะ เวลาที่ดีลงานดีลธุรกิจเนี่ยสบายๆเลยนะครับคันนี้ อ่ะ คันนี้บอก เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน แต่ถ้าใช้ใครใครชอบสีเงินเนาะ คันต่อไปดีกว่า โอเค อันนี้ให้ดูรถได้เลยนะครับ คันนี้เป็น Camry สีเงินสีบรอนซ์เงินนะครับ สองจุดศูนย์ จี รถน้ำมันล้วน ราคาคันนี้ถูกกว่าคันนั้นนิดนึง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เพราะว่าต่างกันปีไง ปีสองมืออ่าปี สองพันยี่สิบ แต่ไมล์คันนี้หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ไมล์เห็นปะต่างกันนิดเดียว ถ้าหารจำนวนปีเนาะ ปีนี้ สองพันยี่สิบหก ใช่ไหม ใช้เฉลี่ยก็ประมาณปีละ สองหมื่นกว่าโล ซึ่งจะบอกว่าเป็นอัตราเฉลี่ยที่แบบค่อนข้างดีเลย เพราะว่ารถนะ หนึ่ง ถ้าเป็นไมล์แท้นะนะครับ คือไมล์อ่ะมันจะน้อยเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าเขากรอไมล์เอาปะไม่ไม่ใครเอาใช่ไหมครับ เพราะว่าเพชรยนต์เราขายเฉพาะมือสองเกรด A ไม่มีการกรอไมล์อย่างที่บอก มีการรับรองจากบริษัทจากระดับเยอรมันเลยนะครับคันนี้ คันนี้เนี่ยราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถ้าสามซื้อป้ายแดงได้อะไรอ่ะ อัลติสรุ่นท็อปยังไม่ได้เลยนะ เอาตรงๆปะเพราะว่าถ้าจะมาเทียบกันอ่ะ ดูความกว้างขวางของด้านหลังได้เลยนะ คือคันนี้ซื้อแล้วแบบหล่อจบ จะเป็นรถผู้บริหารของบริษัทก็ได้ รถทุกคันเนี่ยผ่านการเช็คมาแล้ว เช็คมาแล้ว แล้วก่อนส่งมอบคุณลูกค้านะ เพชรยนต์เนี่ยเราอยู่กับประเทศไทยมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว ดูแลคุณลูกค้ามากว่า ห้าแสนรายนะครับ เรื่องช่างมีชำนาญการจนเราสามารถตั้งไทยพลัสได้นะครับ สีเขียวริมถนนเนี่ยไม่เรื่องยางน้ำมันเครื่องเบรกแบตเตอรี่ช่วงล่างตั้งศูนย์ จัดการให้หมดก่อนส่งมอบให้คุณลูกค้า ยางเราจะมีการตรวจนะ ดอกยางเลยพร้อมปลอดภัยไหมนะครับฉะนั้นอันนี้คือคุณลูกค้าตัดปัญหาเรื่องบางคนซื้อรถตามสภาพใช่ไหมครับ จะต้องไปเสียเงินซ่อมจุกจิกนะ ทั้งเสียเงินเสียเวลา บางคันแบบซื้อมาแล้วหลายเดือนไม่ได้ใช้สักทีเพราะไปอยู่ในอู่ไปอยู่ในที่ซ่อมถูกไหม นอกจากนั้นเคยได้ยินข่าวไหมบางทีเนี่ยเอาไปอยู่ในอู่อะไม่ได้ใช้ถูกขโมยรถไปอีก แต่ของเพชรยนต์ครบจบที่เดียว ให้คุณลูกค้าหมดความกังวลใจ เพราะอิดมั่นใจเลยว่าเวลาของคุณลูกค้าแพงกว่าแน่นอนนะ เราไม่ได้ขายรถที่ถูกที่สุด แต่เราขายรถที่คุณภาพที่ดีที่สุด และพร้อมใช้ เพราะมั่นใจว่าเวลาคุณลูกค้าเป็นเวลาที่สำคัญที่สุด อันนี้ถูกต้องไหมครับอ่ะมาดูคันนี้เลยนะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันรถปีสองพันยี่สิบไมล์แสนสี่เนาะโอเค อ่า คันนี้ อ่า ให้ให้เดี๋ยวเปิดประตูให้นะโอเคยุบคันนี้ก็ตกแต่งเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ สังเกตเลยนะอิฐสูง ร้อยเจ็ดสิบหก เนาะพื้นที่เนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะครับ แล้วเบาะคันนี้คือแน่นๆฟูๆรถทุกคันของเพชรยนต์ล่ะ เราทำสปาเบาะนะครับ สีมีการขัดเคลือบให้เรียบร้อย ปรับสภาพก่อน เพราะว่าเราต้องการขายรถนางฟ้า แน่นอนครับ คนอยากได้รถมือสอง แต่ไม่อยากได้สภาพเยินๆนะ มือสองแต่นางฟ้ามีจริงนะ ที่สำคัญครบจบที่เพชรยนต์นะครับ มาไปดูคันต่อไปกันดีกว่า อ่ะ เอารุ่นไฮบริดมากดีกว่าเนาะ อ่า ไฮบริดเดี๋ยวเดินดูให้ดูให้ดูก่อนนะ โอเคคันคันนี้ก็น้ำมันนะครับ สีขาว คันนี้หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันกับไมล์แค่แสนหกนะ รถปีสองพันยี่สิบนะ อันนี้เลยเพิ่งเข้ามาใหม่นะ แต่คันนี้เป็นรุ่นสปอร์ต เป็นโฉม minor change เรียบร้อยนะ ถ้าสังเกตนะ แล้วก็ไฟเนี่ยโดดเด่นมาก ๆ เลย คันนี้นะแปดแสนแปดหมื่นเก้าพันรถปีสองพันยี่สิบสองอ่ะ คันนี้ถ้าใครอยากได้รถที่ไมล์น้อยเจ็ดหมื่นสี่นะครับเจ็ดหมื่นสี่ปีสองพันยี่สิบสองตกปีละสองหมื่นกว่าบาทนะ ดูว่ามาดูข้างในกันดีกว่า คันนี้ภายในก็สีดำเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตกแต่ง อ่า เป็นแบบสีนะ เป็นสีไม่ใช่เลยอ่าภายในสีดำแต่ตัวรถเนี่ยเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ สังเกตเลยโอ่โถง เพราะว่าเวลาอิดรีวิวอ่า Camry เนาะ Camry เขาดีไซน์มาเป็นรถผู้บริหาร เราก็จะเน้นจากจุดข้างหลังนี่แหละ แล้วถ้าเกิดคนธรรมดาใช้เนี่ยใช้ทำไงครับ บางทีเราอยากจะอัปเกรดตัวเอง จากรถพวกอีโคคาร์เนาะหรือว่ารถครอบครัวขนาดกลาง อย่างเช่นรถพวกอัลติสนะครับ แต่ว่าบางทีอะลูกเราโตขึ้นไง หรือเรามีพ่อแม่ที่อายุสูงขึ้น เราอยากจะให้เขาอะได้นั่งสบายๆ คันนี้คือคำตอบเลย มา มาคันอีกคันนึงแล้วกัน อันอันนี้ถ้าใครอยากได้ไฮบริดรุ่นนี้เป็นไฮบริดพรีเมียม เพราะว่าแน่นอนสิ่งที่แตกต่างคือนี่ครับ นอกจากเครื่องยนต์ที่เป็นแบบระบบไฮบริดและระบบไฟฟ้านะ นี่ครับซันรูฟซันรูฟดียังไง เดี๋ยวไปนั่งข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวบอกราคาก่อน คันนี้นะแปดแสนสองหมื่นเก้าพันปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ราคาอ่าไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันจะบอกว่าเห็นบอกว่าไมล์แสนกว่าเกือบทุกคันเนี่ยจองหมดนะ คือมาปุ๊บไปปั๊บเลย เพราะคนรู้เลยว่าเพชรยนต์อยู่กับมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว ไว้ใจได้นะ คือรถมือสองแน่นอน กลัวโดนย้อมแมวถูกปะถ้าเกิดซื้อกับบริษัทที่ไม่มีชื่อเสียงนะ แต่เพชรยนต์เนี่ยอันดับ top ๆเลยนะ เมื่อวานเราเพิ่งมีจัดงานปาร์ตี้กันนะ เราเป็นอันดับหนึ่งในการจัดสินเชื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีนะครับเอ่อเกียรตินาคินนะครับ แล้วก็อะไรอะ ที ที บี เห็นไหมคือเราปล่อยรถอะสองร้อยกว่าคันต่อเดือน วันหนึ่งเนี่ยเกือบเจ็ดคันเลย อันนี้เป็นการบ่งบอกได้ว่าคุณลูกค้านะเขาซื้อกลับมาซื้อซ้ำเพราะมั่นใจในเพชรยนต์นะครับ มาคันนี้ตกแต่งดูข้างในกันดีกว่า คันนี้จะบอกว่าหรูหรามากๆขอบอกนี่นะครับ คันนี้ข้างในนะ แต่งเป็นแบบสีเบจนะครับ สีเบจแล้วให้ดูข้างหน้านะครับ ว่าตกแต่ง interior นะ ภายในเป็นแบบลาย brush อลูมิเนียมกึ่งๆ แบบเลียนแบบลายไม้ มาดูภายในคันนี้นะครับหรูหรามากๆเลย เป็นสีเบจเนาะสีเบจแล้วดูโอ้โห interior ข้างในดูดูตกแต่งส่วนคอนโซลนะ เป็นกึ่งกึ่งๆลายไม้ แต่เป็นลาย brush อลูมิเนียมสีเงิน ให้ความรู้สึกอนาคตมากๆเลย แต่จุดเด่นของคันนี้ครับ นอกจากซันรูฟนะเห็นไหมซันรูฟเพิ่มความเวลานั่งจากนี้นะ จะเห็นเลยว่ามันเพิ่มความโอ่โถงนะทำให้รู้สึกไม่เครียดเวลาเดินทางไกลเนาะได้ดูวิวชัดๆนะ แล้วนี่คือแผงควบคุมของเบาะต่างๆ เนี่ยเขาจะมีแบบว่าปรับเบาะก็ได้นะครับ ถ้าสตาร์ทรถเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเขาจะมีขึ้นมาเลยเป็นแบบว่าปรับแอร์ปรับอะไรเงี้ยคือแบบโหรุ่นนี้คือเขาเรียกว่ารุ่นท็อปนะใครอยากได้คันนี้จริงๆราคาไม่ได้แบบแพงเลย เพราะว่าถ้าเรานึกถึงรถป้ายแดงแปดแสนกว่าได้รถอะไร ก็อัลติสเนาะอ่าประมาณอัลติสใช่ไหมแต่คันนี้คุณได้ Camry Camry Hybrid ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบห้า กิโลต่อลิตรนะครับ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ ไม่ต้องห่วงมีประกันแบตเตอรี่ไฮบริดอยู่แล้ว คุณลูกค้ามีประกันแบตเตอรี่ของ Honda สิบ ปี ที่สำคัญ Honda มีขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรถูก ศูนย์บริการเยอะนะครับ หาง่ายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะอีกก็มาให้ดูนะทั้งสีเงิน สีดำนะครับ สีขาว สีบรอนซ์แล้วก็สีดำทั้งรุ่นน้ำมันและไฮบริดใครที่สนใจคันไหนเนาะปรึกษากับอีกได้นะ เรื่องไฟแนนซ์เราก็พร้อมดูแลได้นะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าเนี่ยนะครับ มีเครดิตดี แล้วก็อย่างเช่นเป็นมีสลิปเงินเดือน พนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจข้าราชการมีสลิปเงินเดือน เครดิตดีมีผ่อนบ้านผ่อนรถวงเงินบัตรสินเชื่อบัตรเครดิตเกินหนึ่งแสนเกินหนึ่งปีนะครับผ่อนดีผ่อนตรง ดาวน์ศูนย์บาทได้ด้วยสมมติว่าดาวน์ศูนย์บาทเนาะคันเนี้ยแปดแสนใช่ไหมผ่อนประมาณแค่เดือนละหมื่นห้ากว่าๆนะครับ สามารถเป็นเจ้าของเงินเดือนประมาณสามหมื่นออกได้แล้วนะครับ สบายๆเลย แล้วก็นอกจากนั้นน่ะ เนื่องจากเป็นรถปีใหม่ ๆ เราจะมีดอกเบี้ยพิเศษให้คุณลูกค้าได้ด้วยนะครับ เริ่มพิเศษแค่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนะอยากจัดไฟแนนซ์จะซื้อสดปรึกษาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์นะครับให้ไว้ที่มุมซ้ายล่างเนาะตรงนี้ไหมซ้ายล่างตรงนี้เนาะโอเคศูนย์เก้าเจ็ด สี่สี่สอง ห้าสองเก้าเจ็ดนะครับ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี จะให้ลงคำอธิบายนะครับ inbox I S T B O X นะครับ แล้วก็สำหรับถ้าใครมาดูถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วคลิปอื่นๆ อีกจะมีรถเก๋งมือสองเกรด A จากเพชรยนต์นะครับ บริษัทชั้นนำเรื่อง อันดับหนึ่งในย่านมีนบุรี อันดับต้นๆของประเทศนะ เรื่องรถมือสอง จะมาแนะนำให้คุณลูกค้าต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ